มีผู้หนึ่งก็ถามมาคำถามใกล้เคียงกันกับคลิปที่ผ่านมา ว่านั่งสมาธิแล้วติดปิติตัวโยกตัวโคงไม่ไปไหนสักทีเนี่ย จะแก้ไขยังไง ถ้าเรานั่งแค่ขั้นสมาธิแล้วตัวโยกตัวโคงมันเป็นลักษณะอาการปิติ เราจะต้องทำหลักคล้ายๆว่าประกอบเหตุอย่างไรเราก็สังเกตผลอย่างนั้น แล้วก็น้อมไปที่เหตุต่อสมมุติว่าเราดูลมหายใจแล้วก็มันไปติดแค่ปิติแล้วดูภาวนาพุทโธแล้วติดแค่ปิติ เริ่มเข้าสมาธิบางส่วนแล้วจนกระทั่งไปถึงระดับปิติ เราก็ทำให้มันมากกว่านี้ ถ้ามันยังไม่หายอีกก็เจริญวิปัสสนา แทนที่จะเอาสตินี่ไปยึดอยู่กับในอาการที่มันเกิดปิติเราดูมีใจเต้นไหม ให้มีสติตรงสัมมัญญะเวลาหลักการเจริญวิปัสสนาก็คือมีสัมมัญญะมีสติแนวที่ข้าพเจ้าแนะนำนะมีสัมมัญญะในการคู่เหยียดเคลื่อนไหวกินดื่มเคี้ยวลิ้มถ่ายจุลปัสสาวะ เรายกมือกำหนดความรู้สึกในมือเนี่ยมันจะเข้าถึงใจเต้น เราดูความรู้สึกที่ลมกระทบเนี่ยพออารมณ์เราละเอียดแล้วเนี่ยมันมีความรู้สึกโดยอาศัยความรู้สึกเป็นทางเดินเนี่ยของสติเนี่ยมันจะเข้าไปถึงใจเต้นได้ นะการออกกำลังกายวิ่งหรือว่าออกกำลังหนักๆเหนื่อยๆเลือดสูบฉีดแรงหัวใจทำงานแรงๆก็ใจก็เต้นแต่อย่างนั้นเนี่ย มันผิดธรรมชาติ ของอารมณ์ที่เป็นปกติเพราะว่าถ้าเราจะไปดูใจเต้นตอนที่ออกกำลังหรือวิ่ง ปุ๊บเนี่ยพอมันร่างกายมันปกติแล้วใจเต้นมันก็หายถ้าเราไม่ฝึกสติ แต่ถ้าสมมติเราเจริญสติอยู่คอยดูอยู่ยังไม่เห็นใจเต้นเนี่ย เราทำยังไงให้มันมีความรู้สึกด้วย ก็โดยการดูความรู้สึกที่ลงกระทบปลายจมูกหรือความรู้สึกในการยกคู่เข้าเหยียดอวัยวะออกหรือเดินจงกรมก็ยกเท้ามีความรู้สึกใต้ฝ่าเท้านึบหนึ่งเสือกไปตั้งสติ5นิ้วเท้า อาจจะมีความเสียวความรู้สึกเนี่ยเราก็ดูไปเรื่อยๆให้ชัดเจนต่อเนื่องเดี๋ยวมันก็เข้าถึงจิต เข้าไปรู้จักหัวใจเต้นก่อนแล้วก็เข้าสู่ถวนถึงจิตแล้วก็ไปเห็นความเกิดดับของจิตมโนสัมผัสแล้วก็กลายเป็นมโนวิญญาณ แล้วมันแน่นเครียด พอไปถึงแน่นเครียดแล้วเนี่ยมันจะเกิดอาการตัวโยกตัวโคงแล้วเพราะสมาธิมันเริ่ม ได้ที่แล้ว หรืออาจจะตึงหัว ปวดตาปวดหู เครียดตามตัวหรือออกอาการสั่นเหมือนเจ้าเข้าอะไรก็ช่าง เรามีหน้าที่ดูใจเต้นดูความรู้สึกเนี่ยให้มีความรู้สึกไว้ด้วยนะ เป็นหลัก ประเดี๋ยวความรู้สึกมันจะเข้าไปทลาย ก็แล้วก็กิเลสกรรมวิบากเอง ที่เราเคยทำมา สมมติว่าเราทำมาเป็นส่วนของวิบากกรรมในส่วนของอเนญชาภิสังขารเราเคยได้ฌานมา แต่ระดับฌานต้นๆเนี่ยมันยังออกอาการปิติก็คือการปรุงแต่ง ตัวโยกตัวโคงอยู่เราขอให้มีสติตรงสัมมัญญะ อาศัยใจเต้นเหมือนกันแต่ว่า ให้มีสัมมัญญะคือ ให้ชัดเจนให้สติเบนไปให้ชัดเจนในสัมมัญญะไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะไปดันให้ทะลุปูโปร่งทุกทวาร อาการปรุงแต่งจะค่อยๆระบายหายไปเอง เขาเรียกว่าวิบากมันส่งผล เราเคยทำกรรมเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้น พอเราสลายเราปล่อยวางส่งคือเราชำระสะสางปุ๊บเนี่ยเราไม่ยึดติด ในฌานที่มีอยู่เราตัดอุปทานให้ได้ เรื่องของอาการปิติก็จะหายไป นะก็ เป็นการเจริญวิปัสสนาต่อวิธีการแก้ไขนะถึงจะ สลายได้แต่ในระหว่างที่เจริญในสติสมาธิกำลังพัฒนาอยู่อาการ นะปรุงแต่งตัวโยกตัวโคงก็อาจจะยังคงมีอยู่แต่ถ้าดูไปเรื่อยๆให้ชัดเจนต่อเนื่องเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆหายไปเองเป็นปกติ เพราะมีผู้เคยทำ มาได้แล้วได้ผล นะที่ข้าพเจ้าแนะนำมาในคลิปต่างๆเนี่ย ต้องหลายพันคลิปแล้ว เขาทำจนได้ผลถามคำถามเนี้ยไอ้เรื่องตัวโยกตัวโค้งมาตั้งแต่สมัยแรกๆเลย พอทำไปทำไปตอนหลังเนี่ยมีลักษณะพิเศษจากคนอื่นคือมีได้ทั้งฌานด้วย นะเพราะมันเป็นบารมีเก่าเขาเจริญแค่ดูใจเต้นแน่นเครียดโล่งเนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ แต่บางคนเคยทำถึงรูปฌานได้ก็ได้รูปฌานด้วยรูปฌานอรูปฌานนี่ ก็แล้วแต่ใครจะทำได้ทำถึงขนาดไหนก็ดูแค่ใจเต้น นะขอให้มีความรู้สึกด้วย ใจเต้นหายไปก็ดูความรู้สึกที่ลงกระทบปลายจมูก นะมันจะปรุงแต่งช่างมันมาเดี๋ยวเราดูความรู้สึกเขาไว้เดี๋ยวมันผ่านได้แต่ถ้าเราไปดู นะเราไปยึดอยู่ที่ฐานกายอย่างเดียว มันก็จะปรุงแต่งไปอย่างนั้นก็โยกอยู่อย่างนั้นถ้าผ่านได้ก็แล้วไปถ้าผ่านไม่ได้ก็ปรุงแต่งไปเป็นนั่งทีไรก็เป็นเมื่อนั้นถ้าจะให้ผ่านจะต้องมีความรู้สึก ในความรู้สึกให้ชัดเจนก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะผ่าน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา แล้วมีสติสัมปชัญญะทำลายความยินดียินร้ายให้พินาศไปที่มันเกาะกลุ่มที่จิตเรา ที่เราเคยทำมาแล้ววิบากกำลังส่งมาเนี่ยเราทำลายให้มันพินาศไป แค่นั้นเองเป็นการแก้ไข